สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ อ่ะ พามาชมนะครับ ใกล้จะได้ส่งงานแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ของช่างดลนะครับ ใบนี้ส่งไหนนะอาจารย์ กาญเหรอ
วัดหอย วัดหอย
วัดหอย อ๋อ วัดเจดีย์หอย ขึ้นปทุมเหรอ
ใช่
ปทุมธานี วัดเจดีย์หอยนะครับ แถวแถววัดเจดีย์หอย จังหวัดปทุมธานี ตัวนี้เป็นตัวเลข หน้ากาก มีการเปลี่ยนแปลงอัปเกรดนิดหน่อยนะครับ ตัดเลเซอร์นะครับ แล้วก็มีโลโก้นะครับ โอ๊ตเจริญการช่างนะครับ โอ๊ตเจริญการช่าง อันนี้โลโก้นะครับ แล้วก็จะมา วัยรุ่นโอ๊ตเจริญนะครับ ก็ฝาหน้าเปิดได้แล้วนะครับ ฝาหน้านี่เปิดได้แล้ว สำหรับข้าวเปียกนะครับ แกะง่ายแล้ว ก็ทำมาหลายคันแล้วครับ ทำมาพักใหญ่แล้วแหละครับ ตัวนี้คานเลสนะครับ คานเลส คานสแตนเลส ตะแกรงเหล็กนะครับ ตะแกรงเหล็ก ก็หูเหล็กนะครับ งานเนียนๆ นะครับ เดี๋ยวทำเสร็จก็เดี๋ยวออกไปล้างอีกหนึ่งครั้งนะครับ งานท่อ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ใส่เกลียว ขึ้นเกลียวยาวนะครับ ยัด เสร็จระบบนะครับ ฝั่งนู้นเสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ เพราะว่าตั้งขาหม้อน้ำแล้วนะครับ ก็คือขาหม้อน้ำนี่สิเป็นจุดสุดท้ายนะครับ สำหรับแถบระบบฝั่งซ้าย เพราะว่าถ้าใส่ก่อนนี่หลังแหกครับ หลังแหก ใส่ก้อนนี่หลังแหกแน่นอนครับ เพราะว่า ผมก็โดนมาหลายรอบแล้ว นะครับถ้าใส่ก่อนตัวนี้เป็นตัวไอ้ บิดนะครับ ตัวนี้น่าจะได้90
ไม่ต้องให้สอนแล้วคือทำไปแล้วอ่ะ
ครับ ตัวนี้ หมุน จานหมุนได้ป่ะตัวเนี้ย แม่ตัวจริง ใส่มอเตอร์แล้วนะครับมันไม่ได้เปิดจุกนะครับมันดันไม่ไป ลมดัน จุกไม่ได้เปิดนะครับ โหน้ำมันทะลัก ก็ เวียง เกือบสุดนะครับ นิดนึง ครับ องศาก็ได้ประมาณนี้เลยครับท่อก็จะอยู่ช่วงหลัง ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่ม นะครับ4 ทุ่มกว่าๆแล้ว เดี๋ยวประมาณอีกมือสองมือน่าจะแล้วครับสำหรับใบนี้ นะครับ อีกวันสองวันก็น่าจะ เสร็จ นะครับ เต็มคันปะ เต็มคันไหม ครึ่งเดียว อ๋อ
เจดีหอย
ครึ่งเดียวนะครับไม่เต็ม
แต่ได้ขายในพันแล้วเนี่ย
ปากด้วยป่ะหรือแค่ตู้ อ๋อตู้ปาก ปากก็คอของคอขึ้นแล้วนะครับ เสร็จนะครับ ขอเลยนิดนึงนะครับน่าจะเลิกแล้ว นะครับ บรรยากาศ ใบนี้นะครับ ก็กำลังตามมาติดๆ นะครับ สำหรับใบนี้ น่าจะเป็นใบนี้นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีหรือเปล่านะครับ สำหรับอาจจะเป็นใบนี้นะครับ ขึ้นบัลลังก์แล้ว อันนี้ก็ไล่เลี่ยกันอยู่สามใบนะครับ อันนี้ก็ของช่างเตย กำลังจัดระบบอยู่เหมือนกัน เทรลเลอร์ที่ถ่ายติดวันก่อน หรือคลิปล่าสุดนะครับ ไปแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย ส่งงานไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เทรลเลอร์ อันนี้กะใบนี้กะ เดี๋ยวเหลือท้องฟางนะครับ ที่รอบก่อนระบบคันเกียร์ หม้อน้ำ ไซโล อุ้ม กระบะนะครับ ก็เหลือก็หลายเติบอยู่ แต่กำลังขึ้นโครงอุ้มนะครับ กำลังขึ้นโครงอุ้มอยู่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนครับ มาพอได้หอมปากหอมคอครับ บ่ค่อยมีเวลาเลย จะใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดติดตามนำแน่ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ